ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำขุนแผนไข่ผ่า อีกเนื้อหนึ่งนะครับมาให้ชมนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อออก เข้มนะครับ ถ้าเนื้อเข้มๆก็จะทำน้อยครับ มีหลายเนื้อนะครับพระขุนแผนไข่ผ่าของพ่อเนี่ยออกมานี่ ลูกศิษย์ลูกหานี่ชอบ เก็บสะสมมันครับเพราะว่าเป็นขุนแผนที่ ออกแบบได้สวยครับเป็นขุนแผนไข่ผ่านะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ การแกะนี่สวยมากเลยครับ เป็น ผมมองดูแล้วขุนแผนของหลวงพ่อนะครับไข่ผ่าเนี่ย น่าจะเป็น พิมพ์นี้น่าจะสวยที่สุดนะครับ มีขุนแผนรุ่นแรกขุนแผนหลวงพ่อสร้างขุนแผนหลายพิมพ์ครับเยอะหลายรุ่นครับ น่าจะเป็น10รุ่นนะครับ มันมีรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปี34 35แล้วก็มีรุ่น2รุ่น 2นี่ เป็นเนื้อดำ รุ่นแรกกระทืบแม่ไม้รุ่น2เป็น ห้าเหลี่ยมเล็กเนื้อดำ แล้วก็รุ่น3รุ่น3นี่จะหายากสุด รุ่น3นี่จะหายากสุดนะครับเป็นขุนแผนนั่งบัว รุ่น4รุ่น4รุ่น4ไม่แน่ใจ รุ่น5ขุนแผน5จุด หรือเปล่า แล้วก็มีขุนแผนล้อบ้านกลาง ขุนแผนใหญ่ น่าจะมีเกือบ10รุ่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิด แต่พิมพ์นี้รุ่นนี้ไข่ผานี่สวยที่สุดผมว่าสวยที่สุดการแกะพิมพ์แกะบล็อกลายลวดลาย นะครับ ขนาดพระก็จะ ประมาณเนี่ยเทียบให้ดูเหรียญบาทนะครับ จะขนาดนี้ บางองค์ก็จะมีฝังพลอย ด้านหน้าก็มีนะครับทายางหมากหลังฝังตะกรุดนะครับ อันนี้เอาเนื้อแบบเข้มๆมาให้ดูอีก นี่เนื้อนี้ก็ ทำน้อยนะครับ นำมาให้ชมอีกเนื้อหนึ่งนะครับ แห้งหมดแล้วครับเนี่ยพระแห้ง ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ